To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better.
พี่ผม เล่นเมดเลย
teemee พี่เล่นไม่เป็น teemee อ่ะเล่นยังไงตดตดไปเดินเดินตดตดอ่ะมามาเดี๋ยวกูเองมามามา เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูตดทั้งวันอ่ะแค่นั้นแหละ
พี่คนกลางเขาจะเล่นเมดเหรอ
ตอนนี้รับ in-game leader เพิ่มไหม คืออะไรวะ ตอนนี้รับ in-game leader เพิ่มไหมคืออะไร หมายถึงผู้นำแบบคน fight อ่ะหรือคน call อ่ะหรืออะไร คือยังวะไม่เข้าใจ
ลีดเดอร์ก็ เชียร์ลีดเดอร์ไงพี่กีฬาสี
ขอแบบเวทแรงๆขอ mage แรงๆทีเดียวตายมันบอกงี้โค้ชกูบอก ขอ mage แรงๆทีเดียวตาย มีตัวไหน
คนคอนั่นแหละ
เฮ้ยเฮียกูเบิกรถผิดเลย เต้นยังไงวะแบบ teemee คีร่า <laughs> เออกูอยากรู้ว่าคีร่าโดนแบะโดนแย่งจะทำไงเอา เอาดิเอาดิ แก้มือเลย เหี้ยลากไม้เหรอวะ เซตไหนวะเนี่ย มันใช้รูนไหนกูไม่รู้เอาตามแม่งอะ น่าจะ เล่นมาเจ็ดชั่วโมงไอ้เหี้ยชนะมากกว่าแพ้ตาเดียวเล่นทำไมวะกูอยากรู้
พี่ลงกี่โมงเนี่ย
อ่ะ ไม่รู้อะ สักพักอะ ใครเขา ใครเขาขอมาเลยสภาพ เอาฟิกมาพี่ผมคีราบ พี่อยากรู้ผมก็เกือบจัดให้แล้วอะไรอยากรู้อะไรวะ อ๋อจะปั่นจะกวนกูละถ้าไม่กดห้านี่เขาจะโยนใส่กูแล้วนะน้อง
แต่ป่าเราโหดจริงอะพี่
เออไง ไงมีคนชมด้วยของแท้วะ ลงคมๆนะ
จากใจเมธ
จากใจคนเลี้ยงงูสิงนะ
ครับปูมหามุนี
โอ้โห เอ้าเยี่ยมมาม่าก็มีเนี่ยทำไมมันต้มไม่ได้วะ
พี่ตอนนี้เล่นแผนในนี่นะสแควร์รูทปีตาโกรัส
เดี๋ยวเดี๋ยว จัดไปอะไรของ
ยินดีต้อนรับสู่ อา ร์ โอ วี
กว้างคูณยาวคูณสูง
เออ
ไพอายกกำลังสอง
เออมาหมดเลยวงกลมวงกลมมาหมด
รู้ไปด้วยกัน
เน้นคีราผมก็โอเคครับ
ได้ได้แขนหนัก จัดไปอย่าให้เสีย
มีผมกับ teemee ก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
เอ้ยมัน
อุ้ยโดนไปแล้วหนึ่งมัด
มันยังไงวะเนี่ย คือยังไงวะมันหมดหลอดมันจะตดเหรอหรือไงไอ้เหี้ยกูมาเล่นตาแรกด้วย พอดีน้องพี่ตดพี่ตดให้
เอาดิพี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้ว skill กูหมดแล้วถอยถอยไอ้เหี้ยกูพาเล่นเหมือนช่ำนะไอ้เหี้ย กูยังไม่เล่นไม่เป็นเลยเนี่ย
และปั๊มยานะ
ปั๊มยา ปั๊มยา กูรู้ว่า
ช่วยฟาร์มไปพี่ช่วยฟาร์ม
อ๋อเออเออ มามามา
มันจะ boost มันจะรวยเร็วพี่teemee อ่ะมันจะ boost ตังค์
แค่ตีเลยแค่ตีนะ
อยู่ไกลๆอ่ะพี่
นี่รอด้วย
พี่ก็ไปอุ้ยไอ้เหี้ยโดนดึงมูแต่พูดเป็นไงล่ะ อะไรเอาอะไรเอา
ได้ได้หมดได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
ได้หมดสวย
สวยสวย
ของเราถูกโจมตี
แฮกคืนแฮกคืน
เหี้ยไม่ให้กดตีไปรัดไอ้เหี้ยรั่วนะ
พี่ไปยืนแช่กับแครี่มันจะรวยพี่
เอามึงจะให้มึงจะให้ใครรวยเนี่ยให้แคเนี่ยเนี่ยกูมาล่างแล้วจะให้แครี่รวยแล้วมา
ไม่พี่ก็ลิงกับป่า ไปแล้วแต่
ได้หมดแหละมา เอ้ยมึงจะเอากูเนี่ย
ก็ผมเคลียร์กลางก่อน
บนโดนวะ
รวมตัว
มังกรมังกรมาอุ้ยเหี้ยนึกว่าดึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย Dragon and Slayer have appeared. รวมตัว
ถ้ามึงไอ้แก๊กมาว่ะ กูโดนกูโดน ตายตายตาย ตดกูตดกูตดแล้วกูตดอยู่
โอ้ยเหี้ยหมดหมดหมด
โจ๊กเกอร์กูเรียบร้อย โจ๊กเกอร์กูแตก
ผมดีนะ
คือยังไงวะ มันกดค้างไว้แล้วกดกดตดตรงหลอดตรงขีดอะวะยังไงวะใครเล่นเป็นมั้ง
ถ้ามันเลยขี้แต่พี่มันจะสตัน
อ๋อเลยขีดไปเองมันให้ปล่อยมันเลยใช่ไหมแบบกะจังหวะให้มัน
พี่กดก็ได้ กดเอาเลยขี้มันจะสตัน
เหี้ย สวย
เอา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  เอาหมดเอาให้หมด
นี่ไม่โลเด็กนะน้องเมื่อกี้ไม่ไม่โลเด็กนะได้ยินชัดนะ
เอาเข้ารุดโลแล้วพี่
หลุดโล <laughs> หลุดโลโดนใบ โดนใบโดนใบ
โดนใบแล้ว
แจ้งใบเอ็ม เฮ้ยมันมามันมา อ๋อถ้าคือตด ตดตรงขีดพอดีรีคูลดาวสวย อ๋อถ้าไม่มีคีร่าไม่มีเข้าบูคีร่าต้องการใช้บูจัดไป ดูมือ เฮ้ยมาพี่มาเว้ยพี่ตดพี่ตดมาแต่ก่อนการ พี่ตดมาก่อนการ
เอาดิพี่เอาดิ เอาแม่งดิ
พี่ตดมาก่อนการเฮ้ยมันมามันมามันมาซ้อน
มาดิ
เอ้ยเอ้ยพี่ไม่ไหว
เอาพี่ชุบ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 
ชุบอะไร <laughs> กูยังอยู่ในป้อมเลย ชุบอะไรกู
ไม่พี่ชุบตัวเองไง
เออไม่เป็นไรหรอก พี่ว่าชุบมาก็ไม่มีประโยชน์ตอนเนี้ย เฮียคีร่ากูเอาจัด เฮ้ยเอาดี เฮ้ย เฮีย
กีฬาเอา
คีร่ากูเอาจัดเฮ้ยมีคีร่าเฮียอ้อย <laughs> จัด คีร่าอยู่ฝั่งนู้น
กีฬาเหมือนกันเอา
ไอ้น้อง ทำให้ดูดิว่าของจริงเป็นไงวะ มันเลือกมันแย่งตัวเองไปนะเว้ยอย่าไปยอมมัน เอ้ยมันอยู่ขวาวะ เอ้ยมันมันเจ็บมันเจ็บหนัก
บูมีพี่บูมี
มันเจ็บหนักมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก มันเจ็บหนัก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 
ฟอเรนเจ็บฟอเรนเจ็บ
มันเจ็บหนักอืมไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู เออ อะไร skill สอง skill สองเดี๋ยวนะ ดึงมันเข้ามาหาเราหรือเราไปหามันเราไปหามันใช่ไหม เดี๋ยว โอเค จัดไปโค้ดกูสั่ง บนได้ปะสวยเฮ้ยมันไปเติม บนบนเป็นล้าน บนเป็นล้านน้อง อ่าโดนเซตยอนี่เบเดสกูหลอยยับ นี่โดนลำโดนลำนี่ไง
หม้อกลาง
ล่างไหวปะเนี่ยล่าง เดี๋ยวพี่ตดอยู่ไหมน้องน้องพี่ไม่ว่างพี่ตดอยู่แป๊บนึงกำลังไปกำลังไป
เราได้กลาง ไอ้ผมลงผมลงผมลง
มาพี่มาพี่มาน้อง
กลางกลางกลาง
ล้อหลอกเลยล้อหลอกเลย
ตัวตึงมาตัวตึงมา ไฟใหญ่เลเบลพี่ไฟใหญ่เลเบล
ไอ้เหี้ยไป ไอ้เหี้ยเลยแบบ เอ้ยเหี้ยคีย์บอร์ด เยอะ
ไฟใหญ่เลยไฟใหญ่เลยมามา
ดีดีป้อมก่อนอย่าเพิ่งไฟใหญ่อย่าเพิ่งดุดเดี่ยวโรนโดน้อง เอาป้อมก่อน สวย เข้าบูเข้าบูเข้าบูเฮ้ยมันมา เข้าบูเข้าบู
บูมันยังอยู่นะ
เฮ้ยมามา
ใครสนใจปะใครสนใจ
ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกพี่ตดอยู่พี่ตดอยู่สวยพี่ตดตายตดตาย
ฟอเรนล่างพี่ฟอเรนล่าง
พี่ชุบใครอ่ะเฮ้ยฟอเรนมา ตดอยู่พี่ตดอยู่
โอ้
พี่ตดอยู่
โอ้โห
ถอยถอยถอย
อยากได้บูอ่ะ
กูกดอันติมั่วเลยเมื่อกี้เฮียรั่ว รั่วจัด เดี๋ยวนะ
พี่ผมขอได้ไหม
เดี๋ยวพี่ซื้อพี่ซื้อเพนแป๊บนึงน้องพี่จะตายละ
ไหว
แป๊บนึงซื้อ
ผมมีผมผมจุบได้พี่ผมจุบ
ซื้อชุบซื้อเพนแป๊บนึง รอแป๊บรอ
พี่ชูผมด้วยนะ
เออได้ได้ ได้ ไอ้น้องเร็วเร็วเพื่อนเราโดนปิดตัวชุบ
พี่พี่ตัวชุบก่อนพี่ตัวชุบก่อนสวย
เออ เออ สวย เบียร์ เบียร์ไปเอ็มจัด
An enemy has been defeated.
เออโอ้เยอะเยอะจัด ไอ้
โอ้ยใครโดนดึงอะพี่
พี่พี่เองพี่น้อง พี่ตดอยู่พี่ตดอยู่พี่ไหวพี่ไหวไหวชิวไหวชิว
ผมช่วยอยู่พี่ผมช่วยอยู่ มีพี่ต้องมีผมมีพี่ต้องมีผมผมต่อยผมต่อย
เออ สายจุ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 
มีพี่ต้องมีผม
เฮ้ยไหวไหมไหวไหม
มีพี่ต้องมีผมพี่มีพี่ต้องมี
ไม่ไหวสวยสวยน้องสวย ไปไปถอย เฮ้ย
เอาดิพี่มีพี่ต้องมีผม
ดีดี
ไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย
ไปไหนนะ สวยสวย
ไม่ถอยไฟใหญ่ไฟใหญ่เลเบล
สวยน้อง กูยังชอบอ่ะ ไอ้ยาเลเวลจะหลุด คือจะรั่วไอ้เหี้ยไฟใหญ่เลเวล
พี่
เหี้ยพากูรั่วจัด เออ ไปไปไป reset reset ไปรีไปรีเลเวลเร็วน้อง
รีก่อนรีก่อน
รีก่อนรีก่อนรีเกาะรีรียา มันมามันมามันมา กรุ๊บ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  กรุ๊บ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  มันเอามันเอาจริงอะมันเอาจริงอะ
เล่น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 บัมเลยบัมเลยบัมเลย
ตดอยู่ตดอยู่ นี่มันก็เล่นง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ดาร์กไว้พี่ดาร์กไว้สิบวิ
เอาดากเอาดาก ไอ้เพื่อนเราไม่มาไอ้เพิ่ง เพื่อนเราเคลียร์เอง
เยอะเคลียร์กลางมัน เออปู่มาห้าวันนี้ตัวก็เล่นนั่น
<laughs> ตัว ไอ้มามาเอาดากเอาดาก
แจ็คมานะ
เออไหวไหว พี่เองพี่เอง เฮ้ยเราหลอก
เอ้าเหี้ยฟิก
เราหลอกไปมันมันดูดแล้วมันดูดแล้วมันดูดแล้วแก๊กดูดแล้ว เพื่อนเราอยู่ล่างว่ะอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นถอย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 
บัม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 
เพื่อนเราอยู่ล่างบัม <laughs> เหี้ยบัม บัมก็มา บัมบัม เดี๋ยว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  ลองเข้าหลังระวัง เฮ้ยคีราบ คีราบอยู่ล่าง
เฮ้ย
โดนกูโดนกูโดน
โอ้เรียบร้อยพี่ชายใหญ่พี่ชายเล็กช่วยอยู่
อุ้ยกูตายเหี้ย
ไอ้แท้
ไม่ได้กดชุบได้ไหม
โอ้ยช่วยด้วย
มันมันจะโถมมานะพี่ตายอะมันจะโถมมานะมันจะโถมมานะ
เคพี่เคพี่
พอเล่นจะโถม
ต้องเอาตัวรอดอยู่ โอ้มันลำจัดมันลำจัด
เฮ้ยซ้อนหน่อยพอเล่นอยู่บูเราอะเหี้ยบันไลละ มันมาเยอะมันมาเยอะ
เล่นเจ็บพอ โดนีโม
<laughs> เดี๋ยวนี้ เอาดิเหี้ย
ตัวมันน่วงจัดเหรอพี่
เออหน่วงเหี้ยภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง ภาพไม่ตรงครับเหี้ยภาพพี่ไม่ตรงน้อง
พี่ตีพี่ท่องทับได้ไหมเนี่ยนะแก
เออ ถอดรองเท้าถอดรองเท้าน้อง ไอ้คนไม่เล่นเขาไม่รู้เขางงดิมึงพูดอะไรกันวะ offlane กับทีมเลยครับผมแยกเองมามา สูตรเดิมสูตรเดิมสูตรเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวได้ได้เพิ่ง
อุ้ยเฮ้ย
ไอ้น้องใจเย็น อีไม่ได้ไปเฮ้ย
โดนพี่โดนดึง
เฮ้ยมันไปเติมนะมันไปเติมเพียบเลยกลางอ่ะ
เอาแล้วผม โจ๊กเราโดนพี่โจ๊กเราโดนโจ๊กเราโดน
เซ็ตหยอ
โดนเซตย่อ
พี่ทิ้งไม่ได้ไม่
ไปครับ
สวยปะ
ตาย
นี่ขนาดกูต่อให้นะเนี่ยกูตดอยู่ข้างบนนะกูต่อให้น้องกูบวกนะ กูตดอยู่ข้างบนยังไม่ไหวครับพวกมัน
ไม่ไหวครับผมนี้
เออ สวย มามา เฮ้ยเฮีย ป้อมกลางแม่งเร้าใจว่ะเฮียน่าสะกิดมากเลย เฮ้ยแรดมา
อื้อหือมันยังลอดช่องมาโดนพวกนี้
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะกูว่าจะตายจะพากันตายเนี่ยใจเย็น เราล้อหลอกไปทางอ้อยดีกว่าล้อหลอกไปทางอ้อยเพื่อนจะได้เล่นจะช่วย
ไม่ทันแล้วคือเราไปแล้ว
ชุบไว้ชุบเผื่อชุบเผื่อ เจ็ดยอ
พอดีผมรัวอยู่ผมรัวอยู่มันปิดอยู่
ล้างล้างล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วตดตดกูตด
ไปพี่ไปไปผมยิง
กูตด ตดอย่างแรง แรงไม่พอเหม็นด้วย
บนได้นะ
คิล่าคิล่าสตันกูตดกูตด
โดนระเบิดผม
สวย พี่วิเล็กกูโคตรคมเฮียจริงวะ พี่กูอยากเล่นได้อย่างงี้บ้างวะเฮ้ยน้อง กูตดกูตดกูตดน้องน้องตีป้อมน้องกูจะตาย
พี่รับผมหน่อยพี่ผม
รับไม่ทันแล้ว สวยน้องสวย สวย ได้ป้อม
ล้ม
เฮ้ยแรดมา
ล้มพี่ล้มล้ม
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งสวย เอาดรอปเลยเอาดรอปเลยน้องเก็บเลยเก็บกล่องเลยน้องสวย เฮียโคตรตึง
พอแบบนี้มันเพราะว่าเข้าใจผมพี่
อะไรวะ ใครว่าอะไรวะ
ภาษาเนี่ย
อะไรนะน้อง
เราคอภาษาเอง
โอเคครับขอบคุณมากครับ คนไหนเนี่ย
ครับผมครับ
แครี่เหรอ
แครี่อะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับที่มาเล่นด้วยกัน ของแท้ปะ นี่ครับ
แครี่ตัวนี้
เออเงินเซฟ ของจริงวะ สายแจกก็ต้องพี่แล้วแหละน้อง เอ้ยเมดเมด เอ็ม วี พี ว่ะเฮียของแท้ว่ะ
ธรรมดาครับ